ตั้มครับ
ครับ
ยังไม่หมดแค่นี้ครับ
ยังอีกเหรอพี่
ปกติทุกๆปีของวันเกิดเนี่ยเราก็ต้องมีเป็นขนมอร่อยๆนะครับมาให้อยู่แล้วนะครับนั่นคือขนมเค้กถูกไหมครับ
อืม ใช่ครับ
ปีนี้ครับหนึ่งเซอร์ไพรส์สำคัญจากแฟนคลับของคุณคือขนมเค้ก handmade ที่ทำเองกับมือแฟนคลับเลยครับผมนี่ครับ อ๋อ
ผมก็ว่าเอ๊ะขนมเค้กลูกพระขม้ามายังไง
ทำยากนะ
ทำยากอะสิ
ทำยากคลี่ได้ด้วย มาแล้วถ้าอย่างนั้นด้านล่างทุกคนพร้อมกัน Happy birthday to you Happy birthday to you Bye Happy birthday to you อย่าเพิ่ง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 เป่าอย่าเพิ่งเป่าอย่าเพิ่งเป่าอย่าเพิ่งเป่าเพราะว่ายังจุดไม่เสร็จ
Happy birthday
จริงนะ ดูหน่อยนะ
Happy birthday
ยังไม่ติดยังไม่ติด
Happy birthday ช่วงนี้คุณพรทิพากำลังคลอดออกมา
ไม่ ใช่
Day to you
บิวอีกบิวอีกบิวอีกเบรกเบรกไม่เบรกอีกไม่เบรกอีก
Happy birthday Happy birthday
ยังไม่เป่านะ
Happy birthday to
และอีกหนึ่งเพลงพิเศษเพื่อตั้มโดยเฉพาะทุกคนครับเชิญครับ
ขอให้เธอสุขสันต์วัน ขอให้เธอสมหวัง ทุกทุกวันขอให้เธอสดใส เธอ อยู่เป็นฝัน ขอให้เธอที่รักของทุกคนขอให้เธอสุขล้นทุกทุกวัน เธอจากใจ Happy birthday to you ถึงจะจากกันไป แต่ใจของเธอ Happy birthday to you.
ตั้มครับเค้กของคุณเนี่ยสูงมากวันนี้ ให้โอกาสนี้นะครับหลับตาตั้งสมาธิให้ดีอธิษฐานทุกอย่างที่คุณต้องการนะครับ จะเอาไมค์หรือว่าจะอยู่ในใจดีครับ
อยู่ในใจครับผม
เดี๋ยวเชิญตั้มขยับตรงนี้ก่อนนะครับ เอาล่ะเราจะ ให้ตั้มมีสมาธิสัก ครู่หนึ่งนะครับเชิญครับ
อย่าเพิ่งหลับครับผม
และถ้าพร้อมแล้วนะครับ Happy birthday
ขอบคุณครับ
ปรบมือ ไม่เป่าตอนนี้เทียนก็กุดแล้วครับผม
โอ้โห
ได้ยินคำว่ารักตั้มไหมครับ
ครับผมได้ยินฮะ
เราตั้มแล้วครับ
ผมก็รักตัวเองเหมือนกันครับ
เป็นคำพูดในวันเกิดที่น่ารักมากเลยนะครับผม
เป็นคำที่ใช้ตั้งแต่ตอน The Star 9 แล้ว
อ่า
คำนี้ตอนมินิคอนเสิร์ตนะครับก็จริงๆก็ขอบคุณทุกคนครับรักทุกคนเหมือนกันครับขอบคุณมากฮะ
อ่า ไอ้ที่ตั้มได้ อธิษฐานหรือว่ารู้สึกหรือว่าคิดอะไรอยู่ในใจบ้างครับเมื่อกี้นี้
เมื่อกี้ที่อธิษฐานแล้วครับผม
ครับผม
ถ้าพี่ถามขนาดนี้ไม่ให้ผมอธิษฐานออกมาอย่างนี้ตั้งแต่ตอนแรก
<laughs> เสียเวลาเนาะ
ก็จริงๆเราก็อธิษฐานว่าแบบว่าขอให้ชีวิต เจอแต่สิ่งดีๆครับมีความสุขแล้วก็ขอให้
ครับ
คนในครอบครัวนะครับผมรวมถึง TFC ทุกคนมีความสุขแล้วก็เจอแต่สิ่งดีๆไปด้วยกันแล้วก็ขอให้อยู่กันแบบนี้นานๆนะ
แน่นอนว่าเขาอยู่กับคุณมาเนี่ยเข้าปีที่3แล้วด้วยนะครับผมอยากบอกอะไรไม่ว่าจะเป็นคนแรกสุดที่ติดตามคุณหรือแม้แต่คนที่อาจจะเพิ่งรู้สึกดีกับคุณเมื่อเร็วๆนี้แต่วันนี้มานั่งอยู่ตรงนี้แล้วบ้างครับ
ครับ ครับ โอ้ขอบคุณมากครับขอบคุณมากที่ชื่นชอบนะครับในผลงานแล้วก็ติดตามกันมายาวนานกว่า3 ปีจนมันคงเกิดเป็นความรักความผูกพันไปแล้วนะฮะก็ดีใจ ที่วันนี้นะครับผม ยังมีคนที่เหนียวแน่นและก็รักเราเหมือนเดิมแล้วก็ยังคอย support ติดตามให้กำลังใจกันเหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็จะมีคนที่เพิ่มเติมเข้ามาบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็ยินดีต้อนรับเป็นในตัวเลยนะครับผมเข้าสู่บ้าน TFC ของเรา นะครับผมก็ ไม่มีอะไรมากครับผมก็รักจริงๆขอบคุณมากครับ
ปรบมือให้ด้วยนะครับและแน่นอนว่ารวมถึง2คนด้านหน้าตรงนี้ด้วยครับขอเชิญคุณพ่อและคุณแม่ของวราวุธบนเวทีหน่อยนะครับขอเสียงปรบมือให้ด้วยครับ สองคนที่อยู่กับตั้มมาตลอดนะครับ ให้ความรู้ให้ความรักความอบอุ่นมาตลอดเวลาแม้กระทั่งวินาทีที่คุณเหนื่อยที่สุดยากลำบากที่สุด
ครับ
นะครับหรือคุณมีความสุขที่สุด เขาสองคนนี้เนี่ยอยู่ข้างๆคุณเสมอเลยนะครับผมเชิญคุณพ่อคุณแม่นะครับสวัสดีครับ
อันนี้เป็นเค้ก handmade ด้วยใช่ไหม
แน่นจริงนะแน่นจริงนะครับปีนี้แฟนคลับทำเองเลย
สุดยอด ฮะ
ผมจะให้เวลา 1-2 นาทีให้ครอบครัวเขามุ้งมิ้งกันครับผม
ครับ
เชิญครับ
แชร์ภาพกันสักหน่อย
อ่าฮะ เค้กตามไปแล้ว หอมกลับไหมหอมกลับ
ฮะ
หอมกลับกอดกลับเลยไหม
โหยเขินมากเลยอ่ะ
เหมือนไม่เคยทำเลย
เดี๋ยว ฮะ ขอกระดาษซับหน้ามันให้พ่อ
แชะแชะชุ่มเลย
สักแผ่น โอเค
อยากบอกอะไรคุณพ่อคุณแม่บ้างในปีนี้ต้อง
ก็ขอบคุณครับขอบคุณที่ ให้กำเนิดนะครับผมให้กำเนิดเกิดมา
มองมามองหน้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 า
โอ้ยพี่แค่นี้ผมก็เขินเลยนะขอบคุณที่ให้กำเนิดเกิดมาจริงๆแล้ววันพรุ่งนี้นะฮะเป็นวัน เรียกว่าเป็นวันผู้ให้กำเนิดเนี่ยนะครับผมก็ ทำให้เกิดมาเจอโลกใบนี้เจอทุกคนที่นี่ได้เจอกับ สิ่งที่มันมหัศจรรย์มากๆในชีวิตนะครับผมไม่คิดว่าจะมีคนที่รักเรามากขนาดนี้ถ้าเกิดว่าไม่ได้เป็นเดอะสตาร์ในวันเกิดผมก็คงจะไม่มีคนที่มาแบบว่า มาร่วมงานกันแล้วก็มาร่วมทำสิ่งดีๆด้วยกันเยอะขนาดนี้ขอบคุณมากๆขอบคุณแม่ที่เป็นห่วงนะครับผมแล้วก็โอ้โหเรียกว่าห่วงมากร้องไห้บ่อย แม่ร้องไห้บ่อยกับผมนะครับผมจริงๆแล้วก็อยู่เฉยๆนะแม่ไปร้องไห้คิดเครียดซะเอง
เริ่มมาดีแล้วมาดีแล้วมาดีแล้ว
<laughs> มาดีแล้วเนาะแม่ก็จะคิดมากก็ ไม่ต้องคิดมาก คิดไปก่อนว่าเดี๋ยว
ก็อย่าทำให้คิดสิ
แม่อยากพูดเมื่อไหร่แม่พูดได้เลย
รอนานแล้ว
รอเดี๋ยวไปรอไม้นะ
รอซะมั่ง
เออ ไม่กล้าพูดอะไรต่อ
อะไรนะ
Strong
strong strong
Strong in trend ครับผม ครับผมขอบคุณแม่นะที่เป็นกำลังใจให้บางทีแบบว่า เหนื่อยหรือว่าท้อแบบว่าไม่ไหวจริงๆแล้วอะไรก็ไลน์ไปหาจริงๆนะมันมหัศจรรย์มากกับแค่ ตัวอักษรของแม่ที่ไลน์มาว่าเป็นยังไงบ้างทำให้เราร้องไห้ได้หนักมากไม่เคยเกิดความรู้สึกนี้มาก่อนเพิ่งมีความรู้สึกนี้เมื่อไม่นานมานี้น่าตกใจมากขอบคุณมากที่อยู่ข้างๆครับผม
โอเคคุณแม่นะครับ ชนะคุณพ่อบ้างครับ
ส่วนพ่อนั้นนะฮะ
ดูจากสีหน้าแล้ว
ดูจากสีหน้าแล้วก็พ่อนี่ก็เป็นหัวหน้าครอบครัวที่ดีมาตลอดครับผมก็ เลี้ยงมาจนโตทุกวันนี้ได้ให้ประสบการณ์ คือถ้าพ่อเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้ผมก็ร้องเพลงเหมือนกันนะที่บ้านก็จะมีเครื่อง อำนวยความสะดวกเกี่ยวกับเรื่องการร้องเพลงคือสนับสนุนทุกอย่างครอบครัวผมดีมากๆที่สนับสนุนให้ร้องเพลงสนับสนุน